ทุกข์เรื่องเงินบ่ทุกข์เรื่องข้าวเรื่องน้ำบ่นี่ก็คือ ทุกข์แรงทุกคนเพราะว่า
อืม
เรื่องเงินนี่ก็คือสำคัญเด้บ่าวเต้ยพล
เด้อสำคัญถ้าบ่มีเงิน
เพราะว่าถ้าบ่มีเงินนี่บ่รู้ว่าสิดำรงชีวิตไปจั่งใดของแต่ละครอบครัวของแต่ละคน
แม่นๆๆทุกอย่างมันต้องใช้เงิน
แม่นก็เลยแบบว่า
อา
เรื่องทุกข์อยู่บ้านนี่ก็คือเรื่อง เงิน
สบายดีครับผมสวัสดีคร
สบายัดีสวัสดีครับ
บ ครับผมครับวันนี้สบายดีครับบ่าวเปิ้ลครับ
สบายดีครับบ่าวเต้ยพล
ก็คือเราได้คุยกันเนาะหลังไมค์ก็มีหลายเรื่องราวที่ ชีวิตที่ผ่านมานะพี่น้องแรงงานลาวคนนี้ แต่ก่อนเพิ่นว่าตอนเพิ่นอยู่บ้านพี่น้องตอนเพิ่นที่ยังบ่ได้มาเฮ็ดงานประเทศไทยเพิ่นว่าครอบครัวเพิ่นนี่ลำบากขนาดใดพี่น้องเนาะคือเรื่องราวชีวิตของเพิ่นนี่เพิ่นว่าเพิ่นนี่ทุกข์แฮงนะพี่น้องเลยบ่าวแต่เพิ่นก็เลยอยากมาตีแผ่เรื่องนี้เนาะคือการที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเป็นแรงงานลาวคนหนึ่งที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย เราได้อะไรจากประเทศไทยบ้างนะฮะสิ่งที่เราแบบภูมิใจแล้วก็อยากขอบคุณประเทศไทยนะครับผม มื้อนี้เนาะบ่าวเตพลก็ มาอยู่กับแรงงานลาวอีกคนหนึ่งนะครับผม จานเปิ้ล Channel เนาะ
จารย์เปิ้ล Channel
ครับผม จังไดแต่ก่อนคือว่าอยู่บ้านมันทุกข์ทุกข์แท้ทุกข์ว่ามันเป็นจั่งใด
ก็คือแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนแต่คราวทันบ่ทันได้ขึ้นมาไทยเลยก็คือ
อืม
รู้จักประเทศไทยก็คือในทางทีวีโทรทัศน์เนาะ
อืม
แล้ว
อืม
อยู่บ้านนี่ถามว่าทุกข์บ่ก็คือเรื่องทุกข์นี่ก็คือทุกข์ แต่ว่าก็ มีแบบว่ามีบ่ล้นหลายหั้นนะ
อืม
ก็คือถามว่าทุกข์เรื่องเงินบ่ทุกข์เรื่องข้าวเรื่องน้ำบ่นี่ก็คือ ทุกข์แรงทุกคนเพราะว่า
อืม
เรื่องเงินนี่ก็คือสำคัญเด้บ่าวเต้ยพล
เด้อสำคัญถ้าบ่มีเงิน
เพราะว่าถ้าบ่มีเงินนี่บ่รู้ว่าสิดำรงชีวิตไปจั่งใดของแต่ละครอบครัวของแต่ละคน
แม่นๆๆทุกอย่างมันต้องใช้เงิน
แม่นก็เลยแบบว่า
อา
เรื่องทุกข์อยู่บ้านนี่ก็คือเรื่อง เงินคำแล้วก็เรื่องเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เนาะเพราะว่าอยู่บ้านก็ ยังบ่ทันได้แบบว่า อยากรู้สึกขึ้นมาไทยในตอนนั้นนะก็ใช้ชีวิตตามวัยรุ่น
อืม
ลาววัยรุ่นเราที่เราอยู่บ้านน่ะก็คือ
อืม
ก็ได้เฮ็ดนาบางปีก็บ่พอกินเดะบ่าวเต้ยเพิ่น
โอ้ของพี่ก็ข้าวบ่กุ้มกินอีก
แม่นบ่พอกินเพราะว่า ฝนตกก็แบบว่าบ่ค่อยถูกฤดูกาลปานใด
อืมบัดนี้เงินซื้อปุ๋ยก็สิบ่มีติบัดนี้เนาะยามเราบ่มีเนาะ
แม่น เงินซื้อปุ๋ยก็สิบ่มีบัดนี้ในแต่ละปีที่เฮ็ดนามามันก็ขาดแคลนนั่นน่ะบ่าวเต้ยพล
ข้าว เออก็คือแนวนั้นแล้วเฮ็ดจั่งใดคืออยากมาประเทศไทยซะบัดนี้
ก็คือพอเฮ็ดนาเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็จนได้ขายข้าวได้เงินขึ้นมาเนี่ย
โอ้โฮ
โอ้คือแบบขนาดว่าข้าวหั้นบ่ได้หลายปานใดเพราะว่าญ้อนว่าพ่อแม่นี่อยากส่งจารย์เปิ้นนี่ขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนี่ยคือแบบว่า
อื ม
จนได้ขายข้าวในเล้าพู้นเดะ
อืมๆ
ขึ้นมาเฮ็ดงานนี่ก็ได้ได้เงินก้อนนั้นตอนนั้นมันก็ได้บ่หลายดอกเนาะ1,000 2,000ก็ขึ้นมาได้แล้วประเทศไทยแม่นบ่
อืมๆ
เพราะว่าบัดนี้คือแบบว่าเหตุผลที่อยากขึ้นมาไทยนี่เพราะว่า เห็นคนอยู่ในบ้านในเมืองเห็นชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นหั้นขึ้นมาไทยแล้วไล่ลิบไล่ดี
เออแนวนั้นเนาะ
แม่นก็คือแบบว่า ถึงว่าได้ดิบได้ดีนี่คือแบบว่าบ่แม่นว่าสิมาปุ๊บแล้วมีเรือนมีซานมีรถมีอิหยังไหนก็คือแบบว่า มีได้ดิบได้ดีนี่คือมีเงินส่งให้พ่อแม่แล้วอยู่สบาย
ก็
ถึงว่าบ่ทันสิมีเรือนบ่ทันสิมีรถแต่ว่ามีเงินใช้
อืม
ญ้อนหยังญ้อนว่าขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็เลยจารย์เปิ้นนี่ก็เลยอยาก ขึ้นมาทำงานอยู่ประเทศไทยเพราะว่าเห็น เพื่อนบ้านเห็นชาวบ้านนี่เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
แล้วเพิ่นได้เงินได้คำ
แม่นแล้วเพิ่นได้เงินได้คำ
แล้วครอบครัวเรือนชานเพิ่นก็ดีขึ้นชีวิตแม่นบ่
แม่นครอบครัวเพิ่นก็ดีขึ้นได้จารย์เปิ้นนี่ก็เลยขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
และมาประเทศไทยปึ๊บนี่เฮ็ดงานแรกเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานแรกเลยนี่ของจารย์เปิ้นนี่ตั้งแต่อายุ14ปีพู้นนะ
แสดงว่าลักลอบเข้ามาในตะกี้นี่
ฮะแต่กี้นี่แม่น แต่กี้นี่ลักลอบเข้ามาแล้วก็พอเก็บเงินเก็บคำแล้วก็กลับไปคืนกลับไปเฮ็ดพาสปอร์ตขึ้นมาตามถูกต้องของกฎหมายของประเทศไทย
อืม โอเค อืม อืม
เฮ็ดงานแรกนี่คือเฮ็ดงานเฟอร์นิเจอร์
โอ้ได้ความรู้เลยเนาะ
เฮ็ดงานเฟอร์นิเจอร์ถามว่าได้ด้นบ่ได้เฮิงบ่ว่าแต่พ้นในชีวิตวัยรุ่นในตอนนั้นอายุ
อืม
14-15 ปี
อืม
ก็คือเฮ็ดได้อยู่อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียว
แม่น
บ่ได้หยังเลย
<laughs> อาทิตย์เดียวคือแบบความรู้ก็บ่ได้แล้วเพราะว่า
อา
ตอนนั้นที่จารย์เปิ้นขึ้นมาจำได้คืองานตอนแรกน่ะคือค่าแรง 270 ตั้งแต่พุ่นไหน
โอ้ เออๆๆอืมๆๆ
ตั้งแต่คราวนั้นพุ่น คือเดี๋ยวมาเฮ็ดงานเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วออก
อืม
ก็เลยได้ไปเฮ็ดงานร้านอาหารตามสั่ง
โอ้
ก็ได้อยู่ได้ด้นแหน่ร้านอาหารตามสั่ง
อืม
จนได้มีเงินมีคำแล้วฝากเงินเมื่อให้พ่อแม่ใช้ก็ญ้อนว่าร้านอาหารตามสั่งญ้อนว่ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
อืมชีวิตแต่นั้นมาครอบครัวเราก็ดีขึ้นดีขึ้นบ่บัดนี้
แม่นชีวิตตั้งแต่นั้นมาก็คือแบบดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นมีเงินเก็บ
อืม
แล้วก็มีเงินฝากให้พ่อแม่พ่อแม่ก็ดีใจ ญ้อนมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
อืม แล้วบัดนี้รวมๆกันแล้วเราอยู่เมืองไทยจักปีบัดนี้
ตั้งแต่จารย์เปิ้นอยู่มาตั้งแต่อยู่อันนั้นนะประมาณ 10ปี
เออรวมๆ 10 ปีแล้วเนาะ
แม่นประมาณ10ปีเต็ม
อืมคือตอนนี้นี่จันเปิ้นนี่สร้างครอบครัวแล้วติ
แม่นตอนนี้คือสร้างครอบครัวแล้วตอนนี้
สร้างครอบครัวแล้วมีลูกมีเต้าแล้ว
แม่นมีลูกมีเต้าแล้วก็คือ
แล้วเราได้คุยกันคลิปนั้นว่าจันเปิ้นก็เอาลูกมาเรียนอยู่พี้
แม่นก็คือลูกสาว2คนก็คือ
อืม
มาเรียนอยู่ประเทศไทยเนาะเรียนตั้งแต่อนุบาลเลย
อืม อืมก็
ตอนนี้ก็ป.2 ป.3 แล้วตอนนี้
แล้วแบบว่า เรามาอยู่ฝั่งนี้เราเห็นวัฒนธรรมเห็นการศึกษาเห็นอิหยังหลายๆอย่างไปซี้แหละเราก็มีความคิด ที่แตกต่างจากคนบ้านเราบ่ถามตรงๆเลย
ก็คือแบบวัฒนธรรมไทยหรือว่าความแตกต่างของการเรียน
สังคม
สังคมการเรียนการศึกษาก็คือแบบว่ามันแตกต่างกับบ้านเฮาก็คือแบบเอายกตัวอย่างก็คือเด็กน้อยไปเข้าโรงเรียนแม่นบ่ คือโรงเรียนที่ลูกจารย์เปิ้นเขานี่เอาความรู้สึกตามความชีวิตจริงนี่เนาะคือแบบว่า ไปเข้าโรงเรียนอยู่ประเทศไทยนี่คือแบบเพิ่นนี่มี คือแบบอย่างแรกที่จารย์เปิ้นเห็นนี่คือไปส่งลูกตอนเช้านี่ลูกเขาไปปุ๊บนี่เพิ่นสวัสดีค่ะสวัสดีครับ คือแบบสิเห็นยามบ่หรือว่ารปภหรือว่าคุณครูนี่เพิ่นก็สิไหว้ยกมือไหว้เลย
โอ้
เออมันแตกต่างกับบ้านเฮาที่แบบว่าย่างเข้าประตูก็ย่างเข้าประตูเลยย่างเข้าห้องเรียนก็ย่างเข้าห้องเรียนเลยก็จังไปสบายดีคุณครูตอนสิเรียนเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะแต่ว่าอยู่ประเทศไทยนี่เพิ่นสิ เห็นไผเพิ่นก็สิไหว้สวัสดีค่ะสวัสดีครับเนาะ
คือสิ่งที่เฮาประทับใจเนาะ
แม่นก็คือ
ก็คือแบบนี้เนาะอาจารย์เปิ้นแบบว่า เฮาเคยเป็นเด็กน้อยอยู่ลาวแม่นบ่เฮาเคยลำบาก เฮาเคยที่บ่มีข้าวมีน้ำกินหั้นนะจนมื้อหนึ่งเฮามาทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วเฮาได้ดิบได้ดีก็ว่าได้เนาะแล้วเฮาก็อยากให้ลูกเฮามีอนาคตแล้วก็อยากให้ลูกเฮามาเรียนอยู่พี้ แม่นบ่
แม่น
เออ คือแบบว่าคิดย้านคือเจ้าของตอนยังน้อยบ่หรือจั่งใด
แม่นอันนี้ก็มีส่วนคือกันเนาะก็มีส่วนเพราะว่า
เออ
เฮามีลูกนี่ ต้องคิดว่าเฮามีลูกในยุคไหน นี่มันยุคใหม่ใหม่นี่มันยุค2025ยุคใหม่แล้ว อันนี้จารย์เปิ้นนี่คนที่เป็นพ่อนี่เฮาก็อยู่ในยุคที่แบบว่าลำบากแล้วพอเฮามีลูกมาเฮาก็บ่อยากให้ลูกเฮาลำบาก กับสิ่งที่เฮาเคยผ่านมา ก็คือแบบว่าอยากให้ลูกเรียนสูงๆเนาะแล้วก็คือแบบว่า สิ่งที่สำคัญนี่คือเฮา บ่ลืมบุญคุณนี่ประเทศไทยนี่นะเพราะว่าเฮานี่ ไล่ย้อนประเทศไทยนี่หลายเนาะเพราะว่าขนาดเฮาบ่มีข้าวกินอยู่บ้านบ่มีเงินใช้อยู่บ้านเฮาก็ต้องคิดเห็นประเทศไทย แล้วเฮายังได้เอาลูกเฮามาเรียนอยู่ประเทศไทยอีก ก็คือแบบว่า ประเทศไทยมีน้ำใจและ ช่วยเหลือเฮาล้นหลายเนาะ
เอาง่ายๆก็แบบว่าแต่ก่อนนี่เนาะครับบ่ได้ขึ้นมาไทยนี่ก็บ่ได้มีเรือนหลังงามให้พ่อแม่อยู่แล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ต้นแบบสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่แล้วมีเงินซื้อที่ดินมีเงินซื้อรถเนาะคือแต่ก่อนนี่ตอนยังบ่ขึ้นมาเมืองไทยนี่ก็ชีวิตก็คือว่าแย่คือกัน
แม่นชีวิตก็คือแบบบ่มีหยังเฮ็ดน่ะนะเพราะว่าบ้านจันเปิดมันก็สินอกตัวเมืองเนาะ บ่ได้แบบว่าบ่ได้มีนักธุรกิจไปลงธุรกิจอีสังมีแต่อยู่ตามภาษาเด็กน้อยบ้านเฮาไปซื่อๆแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามที่พ่อแม่
หากินตามฤดูกาล
แม่นตามที่พ่อแม่พาเฮ็ด แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องเนาะแค่อยากมาเล่าประสบการณ์ชีวิตให้FC ฟังแล้วก็นี่แหละพี่น้องเป็นหยังคนลาวที่แบบว่า มาอยู่ประเทศไทยแล้ว แต่ละคนเพิ่นบอกเป็นเสียงดຽວກັນວ່າມີຄວາມສຸກ ชีวิตดี มีอนาคตเนาะ แล้วก็พวกเฮาสองคนก็มีความคิดคือกัน ก็สำนึกบุญคุณประเทศไทย แล้วก็สิบ่เฮ็ดคือแรงงานเขมรแน่นอนเนาะ
แม่น ก็คือสิบ่เฮ็ด
ครับผม
เพราะว่าไทยให้ทุกอย่างสำหรับแรงงานต่างด้าว
บอกได้เลยว่าหนุ่มลาวคนนี้ถ้าไม่มีแผ่นดินไทย ก็ไม่มีชีวิตดีแบบนี้นะครับผมเนาะ นี่ก็คือในความคิดของเฮา เฮาได้หลายแล้ว
แม่น
เฮาได้หลายแล้วกับสิ่งที่เฮาได้จากประเทศไทยที่เพิ่นมอบให้เฮาเนาะ แม่นอยู่ว่าเฮาทำมาหากินเอาเหื่อแฮงแลก แต่ถ้าเพิ่นบ่ให้โอกาสเฮา เฮาก็บ่มีมื้อนี้เนาะ จารย์เปิ้ลเนาะ ก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้พຽງเท่านี้เนาะ
แม่น
ขอขอบใจหลายๆ ถ้า FC อยากให้กำลังใจพี่น้องก็เข้าไปติดตามในช่องจารย์เปิ้ล Channel นะครับผม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สำบายดีพี่น้อง
สบายดี สวัสดีครับ